คำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับใครบางคน หรือในทางกลับกันคำพูดร้ายๆ เพียงพยางค์เดียว ก็สามารถทำลายความรู้สึกของใครบางคนได้อย่างย่อยยับ ในโลกของเราใบนี้คำพูดมีพลังอำนาจมหาศาลค่ะ มันสามารถสร้างได้ และก็ทำลายได้เช่นกัน พลังของคำพูดไม่ได้ส่งผลแค่ผู้ฟังเท่านั้น แต่ยังย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองด้วย วันนี้มีนิทานธรรมะเรื่องหนึ่ง ที่สะท้อนสัจธรรมข้อนี้ได้อย่างลึกซึ้ง มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ นิทานเรื่อง พูดจาดีได้บุญ ปากร้ายก็ตกนรก จะพาเราไปเรียนรู้ถึงผลแห่งกรรมที่เกิดจากวาจา และข้อคิดดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟัง พร้อมเปิดใจเรียนรู้ไปกับเรื่องราวของยายทองผู้ใจบุญ และนายพลปากร้าย ผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมเราถึงควรเลือกที่จะพูดแต่สิ่งดีๆ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง กลางหุบเขาที่เขียวขจี มีบ้านสองหลังตั้งอยู่เคียงข้างกัน หลังหนึ่งเป็นของยายทอง ผู้มีจิตใจเมตตาและวาจาอ่อนโยน อีกหลังหนึ่งเป็นของนายพล ปากร้าย ขี้โมโห และมักจะใช้คำพูดเชื่อเฉือนทำร้ายจิตใจผู้อื่นอยู่เสมอ ยายทองนั้น ใครๆก็รักใคร่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กผู้ใหญ่ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง ยายทองมักจะพูดจาไพเราะเสนาะหู ไม่เคยมีคำหยาบคายหลุดจากปากเลยสักครั้ง เมื่อใครมาขอความช่วยเหลือ ยายทองก็มักจะเอ่ยปากให้กำลังใจ พร้อมกับยื่นมือเข้าช่วยอย่างไม่ลังเล ใครที่ได้คุยกับยายทองก็มักจะรู้สึกอบอุ่นใจ สบายใจ เหมือนได้ดื่มน้ำทิพย์เย็นชื่นใจ คนในหมู่บ้านจึงขนานนามยายทองว่า ยายทองผู้ใจบุญ ตรงกันข้ามกับนายพล ปากของเขาราวกับมีดคมกริบ พร้อมที่จะกรีดแทงหัวใจผู้คนได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นการติเตียนดูถูก เหยียดหยาม หรือกระทั่งด่าทอสาปแช่ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยกับนายพล เพราะกลัวคำพูดร้ายๆ ที่จะพ่นออกมาจากปากของเขา แม้แต่นกที่เคยเกาะอยู่บนกิ่งไม้หน้าบ้านของนายพล ก็ยังบินหนีไปไกล นายพลจึงเป็นที่รู้จักกันในหมู่บ้านว่า นายพลปากร้าย วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำหมู่บ้านอย่างไม่ทันตั้งตัว ลมพัดแรงจนต้นไม้โค่นล้ม หลังคาบ้านเรือนปลิวว่อน ฝนตกหนักจนน้ำท่วมฉับพลัน ชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีหาที่หลบภัยด้วยความแตกตื่น ยายทองเห็นว่าบ้านของตนยังพอจะต้านทานพายุได้ จึงตะโกนบอกชาวบ้านให้มาหลบภัยที่บ้านของยายทอง พร้อมทั้งปลอบโยนให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามา ไม่ต้องกลัวนะลูกหลานเอ้ย เดี๋ยวพายุก็สงบ เรามาอยู่รวมกันตรงนี้ปลอดภัยกว่า คำพูดของยายทองทำให้ชาวบ้านรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาก แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว ทุกคนต่างช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน แบ่งปันข้าวของที่มีเล็กน้อยให้กันกิน ประดุจญาติมิตรที่รักใคร่ ในขณะที่นายพลที่ยืนดูบ้านตัวเองพังทลายด้วยความโมโห ก็ตะโกนด่าทอฟ้าฝนด้วยคำหยาบคาย ไอ้พายุบ้า มึงมาทำลายบ้านกูทำไม ขอให้มึงฉิบหายวายวอด เสียงของนายพลเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและไม่สำรวม เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งพยายามเข้ามาช่วยเหลือ นายพลกลับปัดมือออก พร้อมกับตวาดว่า ไม่ต้องมาเสือก แกก็เหมือนไอ้พวกกระจอกที่ไม่มีน้ำยา ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้เขาอีกเลย พายุผ่านไปทิ้งไว้แต่ความเสียหาย แต่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของชาวบ้านที่ได้รับคำชี้แนะจากยายทองทำให้ทุกคนรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ไปได้ มีแต่บ้านของนายพลที่พังเสียหายหนักที่สุด และไม่มีใครอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยซ่อมแซม เพราะคำพูดของเขาที่มักจะทำร้ายจิตใจผู้อื่นอยู่เสมอ นายพลต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เขาไม่มีที่อยู่ ไม่มีอาหาร ไม่มีใครอยากพูดคุยด้วย เขานั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านตัวเอง ความโดดเดี่ยวและสิ้นหวังเขาครอบงำหัวใจของเขา เขาเริ่มคิดทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมา ทำไมทุกคนถึงหลีกเลี่ยงเขา ทำไมเขาถึงต้องมาเจอเรื่องร้ายๆเช่นนี้ ในที่สุดนายพลก็ตัดสินใจเดินไปหายายทอง เพื่อขอความช่วยเหลือด้วยใจที่อ่อนน้อม ยายทองไม่ถือโทษโกรธเคืองแม้แต่น้อย ยายต้อนรับนายพลด้วยรอยยิ้มและคำพูดที่อ่อนโยน มาเถอะพ่อหนุ่ม เข้ามาพักก่อน ยายทองจัดหาอาหารให้และให้ที่พักพิงแก่นายพล เมื่อนายพลได้พักผ่อนและมีสติขึ้นมาบ้างแล้ว เขาก็เอ่ยปากขอโทษยายทองด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ยายทองครับ ผมขอโทษ ผมมันเลว ผมมันปากร้าย ทำร้ายจิตใจคนอื่นมาตลอด ผมสมควรแล้วที่ต้องเจอแบบนี้ ยายทองยิ้มอย่างเมตตาแล้วกล่าวว่า พ่อหนุ่มเอ้ย คนเราย่อมทำผิดกันได้ สิ่งสำคัญคือการรู้จักสำนึกผิดและกลับตัวกลับใจ วันรุ่งขึ้น พระคุณเจ้าจากวัดป่าบนยอดเขา ได้ลงมาเยี่ยมเยียนชาวบ้าน เพื่อให้กำลังใจและช่วยบรรเทาทุกข์ ท่านได้ผ่านมาที่บ้านของยายทอง และเห็นนายพลนั่งซึมอยู่ ท่านจึงเอ่ยถามด้วยเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตา โยมมีทุกข์ร้อนอันใดหรือ ยายทองเล่าเรื่องราวของนายพลให้พระคุณเจ้าฟัง พระคุณเจ้าจึงหันมามองนายพลด้วยแววตาที่สงบ และกล่าวว่า โยมนายพลเอ๋ย การที่โยมประสบข้อพกรรมเช่นนี้มิใช่เพราะโชคชะตาเล่นตลก แต่เป็นเพราะวาจาของโยมเอง ปากเป็นประตูแห่งบุญและบาป คำพูดที่ออกจากปากของเรานั้น มีพลังอำนาจมหาศาลยิ่งกว่าดาบคมคมเสียอีก ดาบอาจทำร้ายได้เพียงกาย แต่คำพูดนั้นทำร้ายได้ถึงจิตใจ หากเราใช้คำพูดที่ดี ไพเราะ อ่อนโยน มีเมตตา พูดให้กำลังใจ พูดให้คนรู้สึกดี พูดแต่ความจริงและมีประโยชน์ ย่อมนำมาซึ่งบุญ คำพูดเหล่านั้นเปรียบได้ดั่งน้ำทิพย์ชโลมใจผู้ฟัง ทำให้ใจของผู้ฟังสงบเย็น เกิดความสุข เกิดความรักความสามัคคี และสิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราเอง ทำให้เรามีแต่คนรักใคร่ เมตตา มีแต่ความสุขความเจริญ เหมือนดังเช่นยายทองผู้นี้ ที่มีแต่คนรักใคร่ช่วยเหลือ เพราะวาจาของท่านมีแต่คุณ แต่หากเราใช้คำพูดที่หยาบคาย ร้ายกาจ เสียดสี นินทาว่าร้าย โกหก หรือพูดจาที่ทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ย่อมนำมาซึ่งบาป คำพูดเหล่านั้นเปรียบได้ดั่งยาพิษที่บ่อนทำลายจิตใจผู้ฟัง ทำให้ใจของผู้ฟังเร่าร้อน เกิดความทุกข์ เกิดความเกลียดชัง และสิ่งร้ายๆเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราเอง ทำให้เรามีแต่คนรังเกียจ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ มีแต่ความทุกข์ระทม เหมือนดังที่โยมนายพลได้ประสบมา จำไว้เถิดว่า ปากร้ายก็ตกนรก ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนรกในปรโลกเพียงอย่างเดียว แต่ยังหมายถึงนรกบนโลกนี้ด้วย นรกแห่งความทุกข์ใจ นรกแห่งความโดดเดี่ยว นรกแห่งความไม่มีใครรักใคร่ นรกแห่งความว้าเหว่ที่โยมได้ประเชิญอยู่ตอนนี้แหละ คือผลกรรมที่โยมได้รับจากวาจาของโยมเอง แต่หากโยมสำนึกผิด และตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง หมั่นพูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์ อ่อนโยน มีเมตตา ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น โยมก็จะหลุดพ้นจากนรกที่โยมกำลังเผชิญอยู่ และจะได้พบกับบุญที่แท้จริง คือความสุข ความสงบในจิตใจ มีผู้คนรักใคร่เมตตา และชีวิตก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นจงหมั่นพิจารณาก่อนที่จะเอ่ยปากพูดสิ่งใดออกไป เพราะทุกคำพูดของเราล้วนมีผลกรรมตามมาเสมอ จงเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ดีงาม เพื่อสร้างบุญให้กับตนเองและผู้อื่นเถิด นายพลก้มลงกราบพระคุณเจ้าด้วยความสำนึกผิดในใจ เขาเข้าใจแล้วว่าคำพูดที่ออกจากปากของเขาได้สร้างนรกให้กับตัวเองมานานเพียงใด นับตั้งแต่นั้นมานายพลก็พยายามเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาหมั่นใช้คำพูดที่สุภาพ อ่อนโยน มีเมตตามากขึ้น เขาเริ่มช่วยเหลือผู้อื่น และพยายามทำความดีอย่างสม่ำเสมอ ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มเปิดใจยอมรับเขาอีกครั้ง เพราะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา ชีวิตของนายพลก็ค่อยๆดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เหมือนดังคำที่ว่า พูดจาดีได้บุญ ปากร้ายก็ตกนรกนั่นเอง